สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาวริน in Finland สาวริน Finland ค่ะเพื่อนๆมาทักทายอยู่ในป่าจ้ะโอ้ยสาวรินคืออ้วนแห้งแต่พี่น้องหน้าเต็มมากเลย เออช่วงนี้สาวรินเอ่อ น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว ขึ้นเร็วมากลงยากพี่น้องโอ้ยอันสาวรินอยู่ในป่าจะมาหา มาหาเอ่อบลูเบอร์รี่ป่าแล้วก็เลย แวะเบิ่งเห็ดนะจ๊ะพ่อแล้วจ้ะเห็ดเห็ดขึ้นแล้วพี่น้อง เห็ดมันปูเห็ดไอ้หยังก็ไอ้ เห็ดน้ำหมากอะนะพ่อสองสามดอกเลยจ้ะเดี๋ยวสาวรินจะพาเก็บเนาะจ้ะอยู่ในป่าจ้ะตอนนี้ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงแลงเนาะจ้ะเนาะสาวรินเขาป่าตอนบ่ายสามจ้ะป่าจ้ะไปเบิ่งหาเห็ดกันจ้ะเห็ดน้ำหมากเขาจ้ะพี่น้องกำลังขึ้น โอ้ยนี่ นั่นดอกนึงจ้ะ โอ้นี่ ถ้าถ้าใหญ่มานี่ดอกใหญ่แห้งที่จะหมายถึงว่าดอกดอก ถ้ามันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะจ๊ะดอกมันสิใหญ่แห้ง อ่าสาวลินใส่ถังก่อนถังหน่อยเลยจ้ะ แต่จริงเอามาหาไอ้บลูเบอร์รี่จ้ะเจอเห็ดก็เลยเก็บเห็ดเลยจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดต่อเลยจ้ะ พอแล้วจ้ะอีกดอกนึง เห็ดน้ำหมากพันดอกสีเหลือง เออได้เห็ด ไปกินแกงร่วมนะพี่น้องเนาะ อืม เห็ดไอ้พันธุ์สีเหลืองนี่เอ้า นอนกินเลยพี่น้องเออ พันธุ์ดอกสีเหลืองนี่กำลังเกิดหลายๆ แต่ว่ามันก็เกิดอยู่อันป่าแห้งแท้ เกิดอยู่แห้งป่าแห้งเห็ดมันก็แห้งไปนำเนาะมันบ่ใหญ่นะ เห็ดหนังไก่จ้ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดเหลืองพี่น้อง กำลังจะโตจ้ะพี่น้องยัง กำลังขึ้นนะ ถ้าได้น้ำอีกจักหน่อยเนาะสองอาทิตย์ จักหน่อยนี่โอ้โอ้งามเลยได้นี่ สวยเลย เก็บคือเก่าล่ะ <laughs> หน่อยก็เก็บหน่อยใหญ่ก็เก็บใหญ่ อีกจักแบบให้ฝนห่ำมากๆบัดนี้เราก็ค่อยมาเก็บใหม่มันก็สิ ขึ้นมาอีกอยู่ดอกจ้ะมันเป็นยามเห็ดนะพี่น้องเนาะมันสิขึ้นมาอีกอยู่ดอกจ้ะ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ดอก ช่วงนี้ก็เห็ดมันปูแหละจ้ะหลาย เห็ดมันปูต่อมาก็จะเป็นเห็ดไอ้ เห็ดนั่นน้ำหมากเนาะ เห็ดน้ำหมากแดงเห็ดน้ำหมากเหลือง มันกำลังขึ้นแต่ว่าแห้งแห้ง แห้งคักพี่น้อง แห้งแห้งแห้งต้องการน้ำอีกเนาะจ้ะ มันกำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นเลย ดอกนี้สวยๆพี่น้อง อันนี้ก็เหลืองนึกว่าเห็ด <laughs> ใบไม้ ใบไม้ใบไม้โอ้นั่นเห็ดจ้ะ เห็ด อันนี้กำลังขึ้นเลย เอ้าผู้ใดเรามาเด็ดไปเนี่ยโอ้ ดึงแล้วก็ไม่เอาเพื่อนๆแห้งมากเลย ที่โตนสาดเนาะเอาเมื่อน้ำเนาะ เอาเมื่อน้ำที่โตนนะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละพ่อได้อู้นึงจ้ะ เฮ็ดกับเขาได้ขาบหนึ่งอยู่พี่น้องเฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะเพราะว่า อันมันแห้งเนาะอีกอย่างมันพันในนามันดีเนาะถึงยามมันคักๆเนาะจ้ะมันจังสิได้ออกหลายเนาะพี่น้องเนาะ อืมอีกจักหน่อยเดือนอีกเดือนแปดจะถึงนี่แหละจ้ะ ได้ฝนจักหน่อยนี่เฮ็ดก็จะขึ้นหลายจ้ะคิดว่า อาสาวลินก็ตักบลูเบอร์รี่ไปนำหาเห็ดไปนำ มันก็เลยบ่เป็นตูเป็นตาบ่เต็มจักเถื่อบางทีละเห็นบ่ใกล้สิเต็มก็บ่เต็มตาก็แนมหาเห็ดเหลืองโอ้ย นี่ละพี่น้องบัดนี้สาวลินก็จะ สต็อปหาเห็ดเหลือง ก็สิมาตักบลูเบอร์รี่ให้มันเต็มถังแล้วก็จะกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะเออฝ้าวตักฝ้าวเมื่อถ้าเฮ็ดสองอย่างพร้อมกันพี่น้องมันบ่มันบ่มีหยังดีสักอย่างมันต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เออก็คงต้องต้องตักแต่บลูเบอร์รี่ละอันนี้ก็พอแล้วจ้ะเพราะว่าหาหาไปก็บ่เจอแล้วมันมันแห้งแล้วพี่น้องเนาะ โอเคเพื่อนๆไปแล้วจ้ะคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ถามหาและ ยังติดตามสาววาริน in Finland นะจ๊ะขอบคุณมากๆที่บอกว่าเออเมื่อไหร่พี่ปาจะลงคลิปคิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันจ้ะหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะเร็วๆนี้ เรื่อยๆช่วงหน้าเห็ดจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะจ๊ะ love you love you บ๊ายบายจ้า